พอดีผมแวะมาห้วยแถลงเนาะพอดีผมมาเห็น <coughs> ร้านค้าอยู่ข้างๆข้างๆเขาเรียก CJ ใช่ไหมพี่หน้า CJ เนาะ
หน้า CJ หน้า CJ ของห้วยแถลง
ของห้วยแถลงเนาะ ขายดีไหมพี่
ขายดี
ขายพี่เลิกกี่โมงถึงกี่โมงนี่
เริ่มขาย9 โมง
9 โมง 9 โมงเช้าเหรอ
9 โมง ค่ะ9 โมงถึง4 ทุ่ม
อันนี้ขายจนของหมดหรือว่าหยุด หรือว่ายังไง
ขาย บางทีก็ถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
จ้ะแต่ถ้าช่วงเนี้ยบรรยากาศมันดีก็ต้มสามหม้อ
โอ้ โอ้ขายดีนะนี่ขายดีนะนี่ พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงพี่ขออนุญาตนิดนึงพี่ชื่ออะไรฮะได้แนะนำหน่อย
พอได้ อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
<laughs> ให้ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวบอกเลยไม่เป็นไรผมถ่ายลง YouTube เฉยๆหรอก
อ๋อ
ครับ
ร้านก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบลนะ
ก๋วยจั๊บอุบล
จ้ะ
ที่ผมเห็นตามป้ายเขียนว่าก๋วยจั๊บอุบลเจ้าเก่า
ใช่ ใช่
พี่ย้ายมาจากไหนเนี่ย
เป็นแฟรนไชส์ค่ะ
เป็นชายที่ไหน
มีสี่สาขา
ที่สาขา
จ้ะ
คุยไปด้วยทำไปด้วยนะครับนี่ พอดีผมหิวข้าว แวะมาเจอพอดีเลยถาม สี่สาขาแล้วที่นี่สาขาที่เท่าไหร่อ่ะพี่
สาขาที่สามค่ะ
สาขาที่สาม สาขาที่หนึ่งอยู่ที่ไหน
สาขาที่หนึ่งอยู่หนองหงส์
หนองหงส์บุรีรัมย์ปะบุรีรัมย์เนาะ
สาขา ค่ะหน้าซีเจค่ะ
หัวหน้า CJ เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
บุรีรัมย์ ใช่ค่ะ
แล้วสาขาที่สองนะครับ
สาขาที่สองอยู่หนองกี่ค่ะ
โอ้แสดงว่าอยู่เส้นบุรีรัมย์หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะอยู่หน้า CJ เหมือนกันค่ะ
CJ หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาของเรามา
สาม
สาขาที่สาม
จ้ะ
ไม่มี
ก็ลำมาด
แล้วก็มีสาขาที่เราไม่มาอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
จะมีห้าสาขาไหมนี่
<laughs>
<laughs> ยังไม่แน่เนาะ
ยังไม่แน่ค่ะก็เป็นซื้อเป็นไชายเขาเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็คือเปิด
อ๋อ
ต่อได้
แสดงว่าผมว่าไปได้อยู่เนาะหมายถึงว่ามันแบบมันขายได้เรื่อยๆอยู่ใช่ไหม เพราะคนยังชอบ แบบอาหารแบบนี้อยู่นะผมว่าชอบกินร้อนๆอ่ะสดร้อนๆนะ
จ้ะแต่ มันมีหนึ่งเดียวในห้วยแถลง
เหรอ
คิดว่านะมีร้านเดียว
อ๋อนอกนั้นก็เป็นละอันเป็นอาหารธรรมดาใช่ไหม แต่ที่นี่มันจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะเหมือนขายเป็นแฟรนไชส์โดยตรงเลยใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ แน่จะหมดแล้วเหลือประมาณ
ใกล้ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เหลือ ใช่ค่ะจะปิด
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูวิธีทำนะพี่แต่ในพี่ก็ต้มอยู่นะ
ต้ม
ต้องใช้เวลานานไหมพี่ต้ม
ก็ ประมาณถ้าเอาแบบว่ากินได้แบบอร่อยเลยอ่ะ ประมาณสองนาที
2 นาทีเลย
2 นาที
เดี๋ยวผมดูวิธีแกทำนะฮะเนี่ย
อันนี้คือเป็นพิเศษนะคะจะมีเล้งให้ด้วย
อ๋อคือพิเศษคือต้มเล้ง
เป็นกระดูกเล้ง เป็นกระดูกเล้งไปเปื่อย
ครับผม พี่ก็จะมีอุปทุกอย่างมีอะไรบ้างครับพี่
ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ดู
ก็มีอันนี้คือหมูยอ
ดูจะเป็นหมูยอค่ะ เป็นหมูยออุบล
อ๋อหมูยออุบล
ก็คือใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยว
ครับ
จะเติม ค่ะ
ดูน่าทานมากเลยครับเนี่ยดูร้านไม่ใหญ่นะแต่ว่าก็ ดูแบบสะดวกแบบสะดวกสบายดีอะแบบเราเดินคล่องนู่นอะไรดี
ก็คือ
เราไม่เน้นร้านใหญ่ก็ได้เนาะเพราะว่าโอเคอยู่นะ
ใช่ ร้านเล็ก
อืมร้านเล็กๆแต่ว่า
ๆหม้อเดียวแต่ว่าต้มสามรอบ
ต้มสามรอบเนี่ย อุปกรณ์พี่แก
ก็คืออุปกรณ์
นี่คืออุปกรณ์นะครับเนี่ยก็จะมี
เติมทั้งวัน
ก็มีหมูยอมีอะไรมั่งพี่เนี่ยเขาเรียก
ใช่ค่ะ หมู มีหมูยอมีใบยี่หร่า
ใบยี่หร่าแล้วก็อันนั้นคือ
อ่า คะน้าค่ะ
อ๋อคะน้าแล้วก็ไอ้อะไรนะเนี่ย
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียว นี่คือวัตถุดิบแล้วก็สูตรของเขานะพี่เนาะ
สูตรของเขา จ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะพิเศษก็จะ
อืม เดี๋ยวผมลองชิมดูยังไง
อันนี้คือหม้อสาม
ครับหม้อที่สามแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าอาจจะอร่อย
ไม่เป็นไรผมว่าฝีมืออยู่แล้วผมมาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยได้แวะ
<laughs> จ้ะ
แล้วไหมครับ
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมลองชิมนะครับเนี่ย
เอาก๋วยจั๊บยวนพิเศษครับ
พิเศษหนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
ผมถ่ายให้ดูนี่
ปรุงไปเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดู
ทานนี่ก็ได้